วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูเรียกว่า แคมป์เหมืองนะในหมู่บ้านของเราเนี่ยว่ามีเหมืองฟาร์มอะไรบ้างนะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ ในหมู่บ้านของเราเนี่ยที่ผมสนใจอยู่เนี่ยก็จะมี2หมู่บ้านนะก็จะมีหมู่บ้านกลิมนะ หมู่บ้านกลิมกับหมู่บ้านเกอร์ลิสนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยสองหมู่บ้านนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมืองฟาร์มเพชรนะนี่ทุกคนดูตรงนี้นี่มันจะมีเหมืองฟาร์มเพชรนะ สังเกตได้ว่าเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าตรงเนี้ย มันจะมีความจุนะว่าในวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถฟาร์มเพชรเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะอย่างของผมตอนเนี้ยเวล10เนี่ยอยู่ที่ประมาณ232 เม็ดต่อวันนะเนี่ยประมาณนี้นะยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้เขาเรียกว่าในส่วนของโบนัสนะ ในส่วนของโบนัสในการเขาเรียกว่าฟาร์มเพชรเนี่ยได้มากขึ้นนะ นี่ นี่ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่มันก็จะมีโบนัสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอย่างของผมตอนนี้เวล10นะ เพื่อนๆก็สามารถอัปเกรดได้นะ โดยอย่าลืมว่าเราต้องเลือก ฮีโร่เนี่ยในการฟาร์มเหมืองเนี่ย ให้ตรงกับเขาเรียกว่าความต้องการด้วยนะอย่างเช่นฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยแล้วก็ใส่มาให้เขาฟาร์มเหมืองนะเนี่ยมันจะมีโบนัสต่างๆนะโบนัสการรวบรวมโบนัสความจุเหมืองเพิ่มขึ้น ประมาณนี้นะตรงนี้เนี่ยในส่วนของ skin ตรงนี้เนี่ยถามว่าเปิดใช้งานยังไงเนี่ยเราก็ต้องหาชิ้นส่วนฮีโร่นะมาอัพเนี่ยอัพดาวฮีโร่นะมันก็จะปลดล็อก ก็ชิ้นส่วนก็หายากนะถ้าว่าเราสายฟรีเนี่ยหายากอยู่แล้วละแต่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็หาง่าย พอเรารู้วิธีการเขาเรียกว่าเลือกฮีโร่ประจำแต่ละหมู่บ้านแล้วนะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมู่บ้านกิมนะหมู่บ้านกลิมเนี่ยก็จะเป็นเหมืองฟาร์มเพชรเหมือนกันนะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมก็อัพอย่างเดียวนะเพราะว่าผมต้องการเพชรมากเลยนะตอนนี้เนี่ยผมก็เลยเน้นอัพเหมืองเพชรนะเดี๋ยวแหล่งที่2หมู่บ้านเกลิสเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปอัพเหมือนกันแต่ขออัพตรงนี้ก่อนสังเกตได้ว่าตอนนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ264 เม็ดต่อวันนะต่อมาเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งอีกหนึ่งหมู่บ้านนะที่ว่าน่าสนใจทีเดียวก็คือหมู่บ้านมูลลิสหมู่บ้านมูลลิสเนี่ยมันก็จะตั้งอยู่กับร้านขาย skin เนี่ยร้านค้าขาย skin นะเราสามารถซื้อ skin ฮีโร่ได้นะในร้านค้าตรงนี้เนี่ย โดยหมู่บ้าน มูลลิสเนี่ยมันก็จะ drop ในส่วนของเขาเรียกว่าไอเทม XP อัพเลเวลตัวละครเราสามารถกดมาที่ตรงนี้ เราจะรู้ได้ว่าตอนเนี้ยของผมเนี่ยเวล11จะรู้ได้ว่ามัน drop แค่ประมาณ40ชิ้นโอกาส drop 100% ยิ่งเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ drop เนี่ยมาก แล้วก็เพิ่ม เรียกว่าจำนวนเยอะนะว่ามันจะ เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์ drop พวกอุปกรณ์นะตั้งแต่ common uncommon rare นะยิ่งเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ไอเทมไปถึงระดับ legend เลยนะก็ เลเวล23นะก็จะ drop ทีละ1ชิ้นนะประมาณนี้แหละต่อมาเนี่ยอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็คือ หมู่บ้าน นี่เลยหมู่บ้านโคนนะหมู่บ้านโคนหมู่บ้านโคนเนี่ยก็จะ drop ในส่วนของเครื่องร่นเวลานะไอ้เขาเรียกว่าไอเทมร่นเวลาเนี่ยยิ่งเราอัพเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่ง drop ไอเทมร่นเวลามามันก็จะสุ่มประมาณนี้แหละในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันก็จะมีที่สนใจอยู่ประมาณนี้นะ อ๋อมันมีอยู่ที่หนึ่งนะรูปปั้นโอดินเนี่ยเผื่อใครสงสัยนะว่ามันคืออะไรเนี่ยรูปปั้นโอดินตรงนี้เนี่ย รูปปั้นโอดินตรงนี้เนี่ยมันคือที่ชุบชีวิตทหาร สมมุติว่าเราเนี่ยไปตีบ้านของคนอื่นใช่ป่ะแล้วทหารของเราเนี่ยตาย รูปปั้นโอดินเนี่ยมันก็จะคืนชีพทหารของเราประมาณ 10% เท่านั้นนะวันต่อมา 10% โดยมันจะ cooldown เนี่ย1วันนะพอวันต่อไปปุ๊บทหาร 10% ที่เราตายไปเนี่ยมันก็จะคืนชีพขึ้นมาให้เรา ก็สำหรับวันนี้เนี่ยมันมีเพียงเท่านี้นะ มีคำถามที่อยากจะถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ อยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็บอกได้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi.